และก็ต้องยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jasmine Studio ช่องสาระความรู้และความบันเทิง ที่จะเสิร์ฟให้สำหรับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอนี้ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ megalodon มันยังไม่สูญพันธุ์ไปจริงหรือไม่ และถ้าหากเราพูดถึงในยุคปัจจุบันที่เราอาศัยอยู่นะครับท่านผู้ชม นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกได้ทำการยืนยันว่าสิ่งมีชีวิตยุคดึกดำบรรพ์น่าจะสูญพันธุ์และอาจไม่เหลืออยู่บนโลกของเราอีกแล้วเลยก็ได้ อย่างเช่นไดโนเสาร์และสัตว์อื่นๆ ที่มีขนาดใหญ่ และรวมไปถึงพืชพันธุ์ในยุคนั้นๆ ที่ไม่น่าจะเหลือรอดมาจนถึงในยุคนี้ เว้นก็แต่ว่าสัตว์บางจำพวกสามารถวิวัฒนาการและปรับตัวให้สมดุลกับสภาพแวดล้อมในยุคต่างๆ จนทำให้ขนาดตัวของพวกมันมีขนาดที่เล็กลง และอยู่รอดจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับ แต่ท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่าครับว่าในระยะเวลาที่ผ่านมานั้น เรามักจะเห็นจากภาพถ่าย หรือคลิปวิดีโอของสัตว์ยุคดึกดำบรรพ์มาตลอด ซึ่งจากข้อมูลที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้นี้ จึงทำให้มีการถกเถียงและตั้งทฤษฎีกันมากมาย จนทำให้ผู้คนบางส่วนมีความเชื่อว่า สัตว์พวกนี้ยังมีชีวิตอยู่บนโลกของเรา เพราะณปัจจุบันมนุษย์อย่างเรายังสามารถสำรวจมหาสมุทรได้เพียง 5% จากทั้งหมดของโลกใบนี้นั่นเองครับ ซึ่งมันหมายความว่าเจ้าสัตว์พวกนี้อาจจะยังมีชีวิตอยู่บนโลกของเราก็เป็นได้ หรือพวกมันน่าจะกำลังหลบซ่อนตัวเพื่อขยายเผ่าพันธุ์ให้พวกมันยังมีชีวิตอยู่ต่อนั่นเองครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นนั่นก็คือสิ่งมีชีวิตที่มีชื่อว่า megalodon ซึ่งสำหรับเจ้าสัตว์ชนิดนี้คือสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่สูญพันธุ์ไปแล้วกว่า 23-26 ล้านปีก่อน โดยลักษณะของเจ้า megalodon จะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายคลึงกับฉลามขาวในยุคปัจจุบันนั่นเองครับ แต่ขนาดของเจ้า megalodon จะมีขนาดใหญ่กว่าฉลามขาวถึง 10 เท่าตัว ซึ่งว่ากันว่ามันสามารถมีขนาดใหญ่สูงสุด อาจจะยาวถึง 20-22 เมตร แต่ว่าในส่วนตรงนี้มันก็เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น เพราะเนื่องจากในยุคปัจจุบัน เรายังสามารถหาหลักฐานเจ้า megalodon ได้ค่อนข้างที่จะน้อยนั่นเองครับ เพราะหลักฐานส่วนใหญ่ที่ได้ทำการค้นพบนั้น มักจะไม่สมบูรณ์ โดยสิ่งที่พบเจอส่วนใหญ่ มักจะเป็นซากฟอสซิลที่มีการผลัดฟันและมีกระดูกสันหลังเพียงเล็กน้อย ซึ่งในส่วนตรงนี้จึงทำให้ไม่ทราบว่าลักษณะของเจ้า megalodon เป็นแบบไหน แต่จากการวิเคราะห์ของนักวิทยาศาสตร์ คาดเดากันว่า รูปร่างลักษณะน่าจะมีความใกล้เคียงกับฉลามขาวมากที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งคำว่า megalodon นั้นได้เริ่มมาจากกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ ได้ทำการค้นพบหลักฐาน การมีอยู่ของเจ้า megalodon ในสมัยยุคฟื้นฟูวิทยาการในประเทศยุโรป ซึ่งตอนนั้นได้มีการรายงานการพบฟันของฉลามขนาดยักษ์ถูกฝังอยู่ในหิน และจากนั้นจึงได้มีการแต่งตั้งชื่อเป็นทางการว่า megalodon แล้วสาเหตุที่ทำให้มนุษย์อย่างเราไม่สามารถทำการค้นพบฟอสซิลที่สมบูรณ์ของเจ้า megalodon ได้ เพราะเนื่องมาจากเจ้า megalodon ตัวที่เสียชีวิตแล้วร่างของมันจะจมลงสู่ก้นทะเล และจะย่อยสลายไปทุกส่วน เพราะเนื่องมาจากในท้องทะเลนั้น ยังมีสิ่งมีชีวิตตัวอื่นๆ ที่สามารถกินเนื้อได้ แล้วสัตว์จำพวกนี้แหละ ที่จะมาคอยกินซากของเจ้า megalodon นั่นเองครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในตัวของมันก็ยังมีสิ่งที่ไม่สามารถย่อยสลายไปได้ นั่นก็คือฟันกับโครงกระดูกสันหลัง เพราะมันเป็นแคลเซียมจึงไม่ถูกย่อยสลาย และนี่ก็คือสิ่งที่เราสามารถทำการค้นพบ และนำมาศึกษาเรื่องราวของมันได้เพียงเท่านี้ ซึ่งซากฟอสซิลเหล่านี้มักจะสามารถค้นพบได้ในชายฝั่งที่มีความลึกไม่เกิน 100-200 เมตรนั่นเองครับ เพราะเนื่องมาจากเจ้า megalodon มันจะไม่อาศัยอยู่ในน้ำลึก และตลอดเวลาที่ผ่านมาจากการรวบรวมฟอสซิลของสัตว์ชนิดนี้ มีการคาดการณ์กันว่าขนาดตัวของมันอาจจะใหญ่ถึง 1-2 เมตร และมีแรงกัดโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20,000 กิโลกรัมนั่นเองครับ และจากสาเหตุที่พวกมันสูญพันธุ์ไปนะครับ โดยการคาดการณ์กันว่าอาจจะเป็นเจ้าวาฬเริ่มอพยพสู่เขตน้ำเย็น ซึ่งเจ้า megalodon นั้นมันจะอาศัยอยู่ในเขตน้ำอุ่นเท่านั้น มันจึงไม่สามารถเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายได้เหมือนฉลามขาว จึงไม่มีอาหารขนาดใหญ่ที่จะเพียงพอสำหรับมัน จึงเป็นสาเหตุให้เจ้า megalodon เริ่มสูญพันธุ์ไปจนหมด แต่ณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ยังหลงเหลือปลาที่มีความใกล้เคียงกัน นั่นก็คือฉลามขาวที่เรามักจะเห็นกันบ่อยในยุคปัจจุบันนั่นเองครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยังมีอีกทฤษฎีที่เขาคาดการณ์กันว่า นี่อาจจะเป็นสาเหตุให้เจ้า megalodon สูญพันธุ์ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ megalodon ไม่สามารถทำได้ โดยนักวิทยาศาสตร์เขาได้อ้างว่าในช่วงเวลานั้นได้มีหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นั่นก็คือแผ่นเปลือกโลกของแอฟริกา และแผ่นเปลือกโลกของทางยุโรปได้ขยับตัวเข้าหากันและชนกันอย่างรุนแรง จึงทำให้ระดับน้ำทะเลลดลงอย่างเฉียบพลัน และทำให้อุณหภูมิของน้ำทะเลทั่วโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว จึงทำให้มีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตในท้องทะเลเป็นอย่างมาก จึงทำให้สัตว์ในท้องทะเล บริเวณน้ำอุ่นเริ่มตายและเริ่มสูญพันธุ์แต่ก็ยังมีอีกหลากหลายสายพันธุ์ที่สามารถปรับเปลี่ยนตัวเองและปรับเปลี่ยนพันธุกรรมให้มาอยู่บริเวณน้ำเย็นได้แต่สำหรับเจ้าเมกาโลดอนนั้นมันไม่สามารถทำได้ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็ได้คาดการณ์กันไว้ว่าโดยขนาดตัวของเจ้าเมกาโลดอนที่มีขนาดใหญ่มากและยีนที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นระยะเวลาที่นานจึงทำให้มันอาจจะสูญพันธุ์ในตอนนั้นพร้อมกับสัตว์ตัวอื่นๆที่ไม่สามารถปรับตัวได้เช่นกันนั่นเองครับและเมื่อปีคริสตศักราช 1918 โดยท่าเรือสตีเฟนได้รับคลื่นสัญญาณวิทยุแจ้งเหตุผิดปกติบางอย่างจากชาวประมงที่ออกเรือหาปลาอยู่กลางมหาสมุทรโดยชาวประมงได้แจ้งว่าเรดาร์ของพวกเขาได้มีการตรวจจับปลาขนาดใหญ่และมีรูปร่างคล้ายฉลามขาวแต่ขนาดของมันกลับใหญ่มากจนไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนซึ่งพวกเขาเหล่านั้นก็ยังได้เห็นปลาตัวนั้นที่กำลังกินปลาในอวนที่พวกเขาจับมาได้ซึ่งพวกเขาได้ยืนยันอย่างหนักแน่นว่าปลาที่พวกเขาเห็นนั้นมีลักษณะที่แข็งแรงและมีลำตัวที่ใหญ่กว่า300ฟุตหรืออาจจะเกือบ100เมตรเลยก็ว่าได้ซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้ก็ได้มีหลักฐานยืนยันนั่นก็คืออวนของชาวประมงที่มีรอยฉีกขาดจากการกัดอย่างรุนแรงจึงทำให้ผู้คนละแวกนั้นไม่กล้าออกเรือหาปลาในท้องทะเล และข้อมูลเหล่านี้ก็ได้มีการบอกผ่านปากต่อปากจนทำให้เรื่องราวของชาวประมงที่ได้พบปลาขนาดใหญ่ได้เป็นข่าวโด่งดังในช่วงนั้นนั่นเองครับและจึงทำให้ผู้คนคาดการณ์ว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ว่านี่อาจจะเป็นเจ้าเมกาโลดอนสัตว์ในยุคดึกดำบรรพ์ที่ใครหลายคนมักจะเชื่อว่ามันน่าจะสูญพันธุ์ไปเมื่อหลายล้านปีก่อนนั่นเองครับและนี่ก็คือเรื่องราวของเหตุการณ์ต่างๆที่ผู้คนบางส่วนมักจะเชื่อว่าเจ้าปลาชนิดนี้มันยังมีชีวิตอยู่บนโลกของเราแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับข้อมูลเหล่านี้ยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับและสุดท้ายนี้ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้แก่ช่อง Jasmine Studio ด้วยนะครับและเราก็เจอกันใหม่สำหรับ part หน้าบ๊ายบายครับผมจุกกู